กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ชอบใส่ฮู้ดสีแดง ผู้คนต่างเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่ง คุณแม่ของหนูน้อยหมวกแดง สั่งให้เธอนำตะกร้าใส่อาหารไปให้คุณยายที่ป่วยอยู่ บ้านของคุณยายอยู่ลึกเข้าไปในป่า ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าหมาป่าดุร้าย คุณแม่เตือนเธอว่า เพื่อความปลอดภัย เดินบนเส้นทางหลักและห้ามออกนอกเส้นทางเด็ดขาด หนูน้อยหมวกแดงเดินตามเส้นทางหลักตามที่แม่สั่ง แต่ก็อดใจไม่ได้ที่จะหยุดชมดอกไม้สวยๆข้างทางบ้างเป็นครั้งคราว ทันใดนั้น เจ้าหมาป่าปรากฏตัวขึ้นแล้วถามว่า สวัสดีหนูน้อยหมวกแดง เธอกำลังไปไหน ไปเยี่ยมใครหรือ แล้วนั่นตะกร้าอาหารใช่ไหม หนูน้อยหมวกแดงตอบว่า ฉันกำลังไปเยี่ยมคุณยายที่ป่วยอยู่ แต่ฉันคิดจะแวะชมดอกไม้แถวนี้บ้าง ดอกไม้สวยทุกดอกเลย เมื่อได้ยินดังนั้น เจ้าหมาป่าจึงคิดแผนร้ายที่จะกินทั้งหนูน้อยหมวกแดงและคุณยาย มันบอกกับหนูน้อยหมวกแดงว่า ถ้าเธอเดินลึกเข้าไปในป่าอีกหน่อย เธอจะเจอทุ่งดอกไม้ที่สวยงามกว่าที่นี่มาก หนูน้อยหมวกแดงหลงเชื่อแล้วแวะชมดอกไม้ไปพักใหญ่ ขณะเดียวกันเจ้าหมาป่ารีบวิ่งไปที่บ้านคุณยายทันที มันจับคุณยายขังไว้ในห้องหลังบ้าน และปลอมตัวเป็นคุณยาย รอหนูน้อยหมวกแดงเดินทางมาถึง เมื่อหนูน้อยหมวกแดงถึงบ้านคุณยาย เธอเรียกคุณยายแต่ไม่มีใครตอบ เธอจึงเดินขึ้นไปห้องนอน พบว่าคุณยายของเธอนอนอยู่ภายใต้ผ้าห่มคลุมทั้งตัว เธอถามว่า คุณยาย ทำไมต้องเอาผ้าห่มคลุมทั้งตัวล่ะ เจ้าหมาป่าที่ปลอมตัวเป็นคุณยายตอบว่า เอ่อยายไม่สบาย ยายหนาว หนูน้อยหมวกแดงถามต่อว่า ทำไมเสียงคุณยายถึงฟังแหบแห้งแปลกๆ เจ้าหมาป่าตอบว่า ยายไอบ่อยจนเจ็บคอ เออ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 หนูน้อยหมวกแดงถามต่ออีกว่า ทำไมคุณยายถึงมีเขี้ยวยาวและฟันแหลมคมขนาดนั้นล่ะ เจ้าหมาป่าไม่ปลอมตัวอีกต่อไป ลุกขึ้นพร้อมตะโกนว่า ก็นี่ไงล่ะ เอาไว้กินเธอนี่ไง เจ้าหนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดงตกใจมาก แล้วร้องขอความช่วยเหลือ โชคดีที่มีคนตัดไม้เดินผ่านทางมาได้ยินพอดี เขารีบเข้ามาจัดการเจ้าหมาป่า ช่วยหนูน้อยหมวกแดงและคุณยายออกมาได้อย่างปลอดภัย สุดท้าย หนูน้อยหมวกแดงและคุณยายโอบกอดกันด้วยความสุข และกล่าวขอบคุณคนตัดไม้ที่มาช่วยพวกเธอได้ทันเวลา